กลับมาอีกครั้งนะครับสำหรับสกิน Run It Back ซึ่งในปีนี้ผมก็จะมาบอกทุกคนว่าในเซตดังกล่าวมีปืนอะไรบ้าง และแต่ละสกินเนี่ยมันมีจุดเด่นจุดด้อยยังไงนั่นเองนะครับและจุดเด่นจุดด้อยนี้เองนะครับทั้งหมดเป็นเพียงแค่ความคิดเห็นส่วนตัวและมาจากประสบการณ์ของผมเพียงเท่านั้นนะครับทุกคนคิดเห็นยังไงในแต่ละสกินนะครับก็สามารถบอกผมไว้ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะและชอบสกินไหนมากที่สุดก็ลองบอกผมใต้คอมเมนต์ได้เช่นกันครับผมแต่ก่อนอื่นเลยครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่จะมาในวันถัดๆไปนั่นเองครับสำหรับใครที่พร้อมแล้วเราไปลุยกันเลยครับ ผมมีร้านเติมเกมราคาถูกแถมปลอดภัยมาแนะนำทุกคนด้วยนะครับนั่นก็คือร้าน Mello Topup บริการเติมเกมราคาถูกทั้ง PC Mobile รวมกันมากกว่า 10 เกม และแน่นอนมี Valorant ด้วยนะครับหากสนใจอยากเติมก็สามารถกดลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับหรือจะแอดไลน์ไปที่ @mellotopup อย่าลืมใส่แอดนำหน้าด้วยนะครับเติมถูกเติมไวปลอดภัยแน่นอนต้อง Mello Topup ครับผม โอเคก็ผมต้องขอกราบสวัสดีกับคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง FEONYX กับผมฟิลคนเดิมนะครับเมื่อกี้มีเสียงไก่ขันเนี่ยขออภัยด้วยนะฮะพอดีว่าเพิ่งตื่นเลยนะฮะตอนเช้ามาเลยนะครับซึ่งคลิปนี้นะครับมาช้าหน่อยเพราะว่าผมเพิ่งไปรวบรวมข้อมูลมาเกี่ยวกับสกิน Run It Back นะครับแล้วก็หาจุดเด่นจุดด้อยของแต่ละปืนนะแล้วก็มีที่แนะนำด้วยถ้าสมมติว่าคุณไม่ซื้อสกินนี้เนี่ยมีสกินไหนที่มันน่าซื้อกว่านี้อันนี้เป็นแค่ความคิดเห็นส่วนตัวเท่านั้นนะครับผมและวันนี้ผมก็จะมาบอกทุกคนหมดเลยละกันนะฮะซึ่งแน่นอนว่า Run It Back เนี่ยมันจะมากันทุกปีอยู่แล้วนะครับอันที่มาล่าสุดนะอันที่แล้วเนี่ยมีการโหวตด้วยว่าคุณอยากให้สกินไหนเข้าแต่อันนี้ไม่มีการโหวตนะครับอยากเอาเข้าเข้าเลยทั้งนี้ทั้งนั้นก็มีสกินที่น่าสนใจอยู่นะเดี๋ยวเราค่อยๆไล่เรียงไปทีละอย่างละกันเดี๋ยวเราไปเริ่มกันที่ Run It Back เนี่ยราคาเท่าไหร่และก็มีอะไรบ้างกันเลยดีกว่าครับ Run It Back ที่จะมาในรอบนี้นะครับเป็นของปี 2023 ซึ่งข่าวนี้ล่าสุดนะครับเป็นวันที่ 1 พฤษภาคมนั่นเองเนาะโดยทั้งเซ็ตนะครับผมหรือว่าทั้งชุดเนี่ยจะมีราคาอยู่ที่ 5,945 VP ถ้าคิดเป็นปืนนะครับจะตกปืนละ 1,775 VP tier Premium Edition สามเหลี่ยมสีชมพูนั่นเองครับแน่นอนว่าการซื้อทั้งเซ็ตเนี่ยมันย่อมจะคุ้มกว่าอยู่แล้วนะครับถ้าคุณซื้อทั้งชุดนะครับผมราคามันก็จะอยู่ที่ 1,189 VP ต่อปืนนะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าใครไม่อยากได้ทั้งชุดนะครับอยากได้เป็นปืนแยกมันไม่เข้าร้านสักทีอันนี้ก็ได้เช่นกันนะครับซื้อแยกไปเลย 1,775 VP ราคาเท่ากับตอนที่มันเข้าร้านเราเลยนะครับและทั้งชุดมีอะไรบ้างนะครับทั้งชุดจะประกอบด้วยกัน 5 ชิ้นด้วยกันนะฮะไม่มีที่ห้อยไม่มีตัวของการ์ดและ buddy นะครับมีแค่ปืนล้วนๆเลยเนาะ1ตัวของ Reaver Phantom นั่นเองครับอันที่ 2 ตัว Neptune Guardian ครับอันที่ 3 ตัวของ Soft Lens Marshal นั่นเองและอันที่ 4 cryostasis operator นะครับอันนี้สำหรับใครที่นึกไม่ออกนะครับปืนที่มีน้ำแข็งเกาะขึ้นมานั่นเองเนาะและอันสุดท้ายเป็นปืนพกนะครับนั่นก็คือ origin frenzy นะครับซึ่งทั้ง 5 ปืนเนี่ยมีจุดเด่นจุดด้อยที่มันแตกต่างกันไป เดี๋ยวเราค่อยไปพูดกันใน part ถัดไปนะ แต่ว่า part ที่จะถึงนี้ผมขอพูดก่อนว่าแต่ละ skin เนี่ยมันมีข้อมูลพื้นฐานอะไรบ้าง มีกี่สี มีเอฟเฟกต์ไหม เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยครับ เรามาเริ่มกันที่ Reaver Phantom กันก่อนนะครับผม Reaver Phantom เนี่ยอยู่ใน tier Premium Edition สามเหลี่ยมสีชมพูอย่างที่ผมได้บอกไป ราคาของน้องก็จะอยู่ที่ 1,775 VP มีทั้งหมด 4 สีอัพได้ 4 ขั้นมีแอนิเมชันการสังหารนะครับ โดยแต่ละสีเนี่ยผมบอกเลยว่ามีความสวยงามมากๆ และ Reaver ยังไงก็คือ Reaver นะครับ ชื่อเสียงนี่มาก่อนตัวซะอีกนะครับผม เพราะว่าน้องเนี่ยยิงดีมากๆทั้งชุดเลยนะ ไม่ว่าจะเป็น Reaver Vandal Reaver Operator ก็ตามนะครับ skin ธีมปีศาจ Reaver นะครับผมถือว่าติดหนึ่งใน skin ที่ยิงดีที่สุดอยู่แล้วนะครับ Phantom นี่ก็ยิงดีเหมือนกัน เป็นปืนที่ยิงสนุกมากๆนะครับ เสียงแน่นนะฮะ แล้วก็ใช้แล้วพลิ้วมากๆ อีกทั้งแอนิเมชันของการเปลี่ยนกระสุนเนี่ยก็ยังเท่อีกนะครับ ยังไม่พอแอนิเมชันสังหารรวมถึง kill banner ก็ยังเท่อีก ถือว่าเป็นอีกหนึ่งปืนที่ perfect มากๆ แต่ว่าอยู่ในราคาที่ไม่สูงมากนะครับ แล้วก็อยู่ใน tier ที่ไม่ได้แบบราคาเวอร์วังอะไรมากนะฮะ เมื่อเทียบกับราคานะปืนนี้ถือว่าโคตรคุ้มเลยต้องซื้อติด ID ไว้จริงๆ ถ้าโดยส่วนตัวนะครับผมถามว่ามีตัวเลือกอื่นที่ดีกว่านี้ไหมใน tier เดียวกัน ผมคิดว่าตัว Reaver Phantom เนี่ยมันดีอยู่แล้วนะครับ ถ้าซื้อไปก็ไม่ได้เสียหายอะไรเนาะ แล้วก็ Reaver เป็นอีกหนึ่งตระกูลซีรีส์เซตนะครับที่ควรจะมีติด ID ไว้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นปืนไหนของ Reaver เนี่ยยิงดีหมดนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย Reaver Phantom ก็เป็นอีกหนึ่ง skin นะที่ผมคิดว่าซื้อดีกว่าไม่ซื้อครับ skin ถัดไป Neptune Guardian ครับ Neptune Guardian จะมีทั้งหมด 2 สีเท่านั้นนะครับ และอัพได้ 4 ขั้น แต่ว่าไม่มีแอนิเมชันการสังหารนะครับ จะมีแค่แอนิเมชันตู้ปลาที่มีปลาว่ายอยู่ในปืนนะครับ แล้วก็ตัวของ Kill Banner เพียงเท่านั้น โดยน้องจะอยู่ใน tier Premium Edition สามเหลี่ยมสีชมพูนะครับ ราคาก็จะอยู่ที่ 1,775 VP skin นี้นะครับจะมีความอัดอั้นนะครับของเสียงนะ มันจะยิงแบบปัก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 แต่ถืออย่างนั้นนะครับ รูปทรงดีไซน์เนี่ยค่อนข้างที่จะสวยงามเลยทีเดียว ตัวปลาที่ว่ายอยู่ข้างในเนี่ยก็ไม่ได้เกะกะรกตาเลยนะครับ เคาะมันสุดๆ ไม่ว่าจะเป็นตัว Vandal หรือว่าตัว Guardian เองก็ตามนะครับ แต่ถืออย่างนั้นนะ ถ้าทุกคนมีคำถามว่าถ้าในราคาเดียวกันเนี่ยมีตัวอื่นที่ดีกว่านี้ไหมสำหรับผมนะครับคิดว่าตัว Prime เนี่ยดีกว่าตัว Recon ดีกว่าตัว Recon เนี่ยถึงแม้ว่าจะไม่ได้มีแอนิเมชันก็ตามนะครับแต่ตัวปืนเนี่ยค่อนข้างที่จะสวยงามดีไซน์ที่จะดุดันมากกว่านี้นะแล้วก็มีความเท่ทันสมัยมากกว่า หรือถ้าใครอยากมีแอนิเมชันการสังหารนะครับก็สามารถที่จะไป Reaver ได้อย่างที่ผมได้บอกไปว่า Reaver ยิงดีทุกปืนนะครับหรือจะเป็น Oni ก็ได้ Oni ตัวของ Guardian ก็มีนะครับหรือใครจะโหดไปกว่านั้นอัพราคาได้ไป RGX ไม่ก็ตัวของ Lunation อันนี้รับรองว่าไม่ผิดหวังอย่างแน่นอน โดยสรุปก็คือตัว Neptune Guardian เนี่ยทุกคนเลือกที่จะซื้อหรือไม่ซื้อก็ได้นะครับ ถ้ามีงบคุณก็จัดเลย ถ้าชอบคุณก็จัดไป แต่ถ้าอยากได้ performance หนักๆนะครับ มีแอนิเมชันสวยๆ ไปตัวอื่นที่ผมแนะนำก็ถือว่าโอเคครับ สกินที่ 3 เราข้ามฟากมาที่ Marshal กันบ้างนะครับ นั่นก็คือตัวของ Soft Lens Marshal หรือว่า Forsaken Marshal นั่นเองครับ โอ้ ใครเขียนสคริปต์มาเป็น Neptune Guardian วะเนี่ย โดยสกินดังกล่าวนะครับ หากใครที่เคยใช้ Forsaken Vandal มาก็น่าจะคุ้นๆกันดีนะฮะ หรือไม่ก็ตัวของ Ghost เนาะที่เป็นตัว Soft Lens นะครับ อันนี้ก็อันเดียวกันนะ แต่เปลี่ยนชื่อเฉยๆนะครับ มีธีมอันเดียวกันเป๊ะๆเลยนั่นก็คือ Soft Lens ครับ ตัว Marshal จะมีพิเศษหน่อยนะครับ จะมี4สีอัพได้ 4 ขั้น มีแอนิเมชันการสังหารนะครับ โดยจะมาในราคา 1,775 VP tier Premium Edition สามเหลี่ยมสีชมพูเหมือนกันเด๊ะๆเลยเลยครับ ตัวนี้นะผมว่าด้วยความที่มันไม่ค่อยมีสกินให้เลือกมากนะครับ ตัว Marshal ตัวนี้เป็นอีกหนึ่งตัวท็อปของสกิน Marshal นะที่ยิงดีที่สุดแล้วก็ยิงมันยิงสนุกที่สุดแล้วแหละครับถามว่าไปตัวอื่นดีกว่าไหมตัวนี้ตัวจบครับผมสำหรับ Marshal นะ ตัวนี้ตัวจบอีกหนึ่งตัวเลย ถ้าใครไม่ชอบดีไซน์ของตัวนี้อยากได้เป็นแบบดีไซน์แปลกๆหน่อยก็ไปไกอาก็ได้นะครับหรือว่าสกินต้นไม้เนาะอันนั้นก็ดีเหมือนกันนะครับแต่ถ้ายิงมันๆแบบว่าโอ้โหยิงสับยิงสับเนี่ยอันนี้แนะนำเลยครับยิงสนุกจริงๆ สกินที่ 4 cryostasis operator ครับ ผมบอกเลยว่าสกินนี้มีเรื่องให้คุยกันยาว สกินธีมน้ำแข็งที่แทบไม่มีอะไรเลยนะฮะเมื่อเทียบกับสกินอื่นใน tier เดียวกันนะครับ cryostasis operator นะครับมีทั้งหมดแค่ 1 สีเท่านั้นอัพได้ 3 ขั้นมีแอนิเมชันการสังหาร และมีแอนิเมชันที่มีน้ำแข็งค่อยๆเกาะขึ้นมาบนตัวปืนเวลาที่เราไม่ได้ยิงนะครับพอเรายิงปุ๊บน้ำแข็งก็จะถูกกระเทาะออกไปนั่นเองมีแค่นี้จริงๆนะครับราคาก็จะอยู่ที่ 1,775 VP เท่ากับอันอื่นเลยถ้าใครชอบอันนี้เป็นการส่วนตัวเนี่ยก็สามารถที่จะซื้อได้ แต่ถ้าใครกำลังดูอยู่ว่ามีอะไรที่มันดีกว่านี้ไหมมีสกินที่มันดีกว่านี้ไหมผมบอกเลยว่ามีเยอะครับ เริ่มตั้งแต่ไอออน 1.0 Operator นะครับผมตัวนี้มีความ clean ความสวยมากๆนะครับสามารถที่จะอัพไปถึงขั้นแอนิเมชันการสังหารได้ แล้วก็มีเอฟเฟกต์ตัวปืนอีกหลายๆอย่างอ่ะถ้าใครยังไม่ชอบอันนี้ไปต่อที่ Forsaken ครับผมอันนี้สามารถที่จะเปลี่ยนได้ทั้ง 2 สีไม่ว่าจะเป็นสีทองเนาะธีมสวรรค์นะครับแล้วก็สีเขียวเป็นธีมปีศาจนะฮะและ 2 สีที่ว่านี้แอนิเมชันการสังหารไม่เหมือนกันนะครับมันจะเหมือนกับตัวของ Vandal เลยนะครับ Forsaken อันนี้ซึ่งอันนี้ยิงดีมากๆนะครับมี pro player หลายๆคนนะครับผมใช้ในการแข่งก็มีมาแล้วนะส่วนต่อไปเป็นตัวของ Reaver Operator นั่นเองนะครับผมอันนี้ไม่ต้องพูดถึง Reaver ดีที่สุดในเกมแล้วผมบอกเลยจริงๆแถมยังมีให้เลือกถึง4 สีนะครับมีแอนิเมชันการสังหารและแอนิเมชันการเปลี่ยนแม็กที่โคตรเท่นะฮะหรือใครอยากได้ปืนที่ราคาสูงกว่านั้นดีกว่านั้นอีกก็ไปที่ Glitchpop ก็ได้อันนี้มี4สีอัพได้4ขั้นมีแอนิเมชันการสังหารหรือจะเป็น Alexi ก็ได้นะครับผมที่เพิ่งเข้าไปไม่นานนี้ skin Lamborghini ของเรานั่นเองก็อย่างที่ภาพที่ผมขึ้นให้เลยค่อนข้างที่จะสวยงามมากๆหรืออีกหนึ่ง skin ที่ยิงดีที่สุดแล้วก็สวยที่สุดในเกมของ Operator นั่นก็คือตัวของ Sentinel of Light นั่นเองนะครับหากใครมีงบเท่าไหร่นะครับผมก็สามารถไปจัดกันได้อันนี้แล้วแต่ความพึงพอใจส่วนตัวนะครับผมแค่แนะนำเฉยๆนะว่ามันมี skin ที่มีความคุ้มค่ามากกว่าตัวของ Cryostasis แต่ถ้าใครอยากได้ Cryostasis เป็นทุนเดิมก็สามารถซื้อได้ครับไม่ว่ากัน และ skin สุดท้ายของเซตนี้นั่นก็คือตัวของ Origin Frenzy นั่นเองนะครับ โดยน้องจะมี4สีอัพได้ 4 ขั้นมีแอนิเมชันการสังหารนะครับ ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวที่ยิงดีมากๆเลยนะ skin ซีรีส์ Origin นะครับ ตัวนี้จริงๆแล้วมีหลายตัวนะครับผมที่ดีเทียบเท่ากับตัวนี้นะ หรือว่าเรียกง่ายๆว่าตัวนี้ก็ดีเทียบเท่ากับตัวที่ผมจะกล่าวต่อไปนี้เลยก็ว่าได้นะครับหนึ่งเลยก็คือตัว Prime นะครับ ถ้าใครไม่อยากได้ Origin มี Prime นะครับ มี Oni นะ แล้วก็มี Xeno Hunter ถึงแม้ว่า Xeno Hunter จะไม่ได้มีแอนิเมชันการสังหารนะครับ แต่ว่าเรื่องของรูปทรงดีไซน์สวยงามเลยทีเดียวนะ Xeno Hunter หรือใครอยากได้เปลี่ยนสีเยอะๆหน่อยนะครับไปไอออนก็ได้เช่นกันนะครับผมทั้งนี้ก็เป็นตัวเลือกให้กับทุกคนเนี่ยได้ลองไปซื้อกันแต่จริงๆแล้วใครเน้น performance นะครับแล้วก็ชอบรูปทรงของ Origin ก็จัดได้ไม่เสียหายอะไรครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่จะมาในวันถัดๆไปนั่นเองครับสำหรับวันนี้หวังว่าทุกคนจะสนุกกับคลิปนี้ไม่มากก็น้อยนะครับ เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ ผมมีร้านเติมเกมราคาถูกแถมปลอดภัยมาแนะนำทุกคนด้วยนะครับ นั่นก็คือร้าน Mello Topup บริการเติมเกมราคาถูกทั้ง PC Mobile รวมกันมากกว่า 10 เกม และแน่นอนมี Valorant ด้วยนะครับ หากสนใจอยากเติมก็สามารถกดลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับ หรือจะแอดไลน์ไปที่ @mellotopup อย่าลืมใส่แอดนำหน้าด้วยนะครับ เติมถูกเติมไวปลอดภัยแน่นอนต้อง Mello Topup ครับผม